โอเคครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมดรีมคุงนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะผมตอนนี้เราอยู่ในรายการ เอ็ม ซี Lucky Lab นั่นเองครับผมเย่
เย่
เย่ตอนนี้เราอยู่ใน อี พี ที่หนึ่งนะครับผมนะวันนี้ใครๆหลายๆคนอาจจะยังงงอยู่นะครับท่านผู้ชมครับก็คือเดี๋ยวเราเนี่ยจะให้อ่าสองคนที่เป็นบอทนั่นก็คือเจนนี่กับลิซ่าก็คือศิลปินชื่อดังในวง
ทำไมเอ่ย
Blackpink นั่นเองนะครับผมนะก็คือเราจะให้สองคนนี้สู้กันนะครับผมโดยการที่เราจะเปิด Lucky Block แล้วเราได้ของมาปุ๊บเราก็จะเอาของทั้งหมดไปใส่กับเจนนี่กับลิซ่าให้มาสู้กันนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจก็รอติดตามแล้วกันเนาะโอเคก็คลิปนี้ไม่ขออะไรมากขอคนละไลค์นะครับผมโอเควันนี้เนี่ยเรามีกันสามคนนะผมมันเฉลี่ยว่าอยู่ทีมไหนไม่ได้นะครับนะก็คือมันจะมีผมกับไอที่เป็นแบ่งทีมกันคือผมทีมเจนนี่ส่วนไอทีมลิซ่านะผมซึ่งบอมเนี่ยจะต้องไปสุ่มนะผมว่าจะได้ใครนะครับชมพูคือไอดำคือผมนะผมโอเคบอมมาสุ่มมันจะอยู่กับใคร
ไป
เจ้าจะอยู่กับใคร
อ่าสามสองหนึ่งอ่ะเจอ
เอ้ยตรงนี้
เอ๊ะ
ไอ้บ้า
อ้าว อะ
เฮ้ยอยู่กับไอว่ะ
เฮ้ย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 ่
อาคือตอนนี้ครับบอมกับไอจะได้อยู่บังคับของลิซ่านะครับผมผมจะบังคับทางเจนนี่นะครับผมนะ
อืม
ใช่
คือเป็นบอทนะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นอ่าเป็นหุ่นยนต์นะครับผมนะอ่ามาพร้อมยังทุกคน
จบแล้ว พร้อม
พร้อมแล้ว
อ่าก็ไปเลยไปไหนอ่ะก็หยิบหยิบของครับหยิบของ
เอาก็หยิบของดิคุณบอมพี่บอมเอาเอาคนละอัน
บอมครับไปฝั่งนู้นครับพี่บอมพี่คุณบอมพี่ไปฝั่งนู้นครับพี่
คุณบอมฮะไปฝั่งโน้นครับ
เออ ก็จะมียานะครับผมซึ่งไม่ได้ไว้กับตัวเรานะครับเราจะเอาไว้ใส่ทางบอทให้เราได้ประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับผมนะและที่เห็นยาพิษนี่ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะว่าเราสามารถโยนฝั่งตรงข้ามได้นะครับผมนะโอเคก็อุปกรณ์ก็จะมี
ที่บอก
Lucky Block Pink กับ Lucky Block โปรแกรมแล้วก็แอปเปิลทองโอเคไปเดี๋ยวเราไปเปิด Lucky Block กันข้างนอกดีกว่านี่คือห้องแลบของพวกเรานะครับผมนะเดี๋ยว
ป้า
อี พี หน้าจะปรับแปลงนิดนึงนะครับผมนะท่านผู้ชม โอเค
ให้มันสวยขึ้น
ไปเปิดแยกเลยทุกคนเจอกันใหม่ครับผม
บายบายแยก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 
เออ แยกแยกแยกเอ้ยโอเคครับผมตอนนี้ก็ทำการแยกที่กันเรียบร้อยแล้วนะครับต่างคนต่างไปเปิด Lucky Block นะครับผมนะอ่ะโอเคผมนะครับจะเปิด Lucky Block Pink ก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมครับนะถ้าเกิดใครยังไม่เข้าใจรายละเอียดในการ อ่าเป็นรายการเนี้ยใครยังไม่เข้าใจรายการเนี้ยก็เดี๋ยวค่อยๆรู้กันไปนะครับผมรายการนี้นะครับเป็นรายการที่คิดขึ้นมานะครับผมนะคือแบบว่านั่งคิดแบบเฮ้ยพวกเราทำคลิปอะไรกันดีวะคือแบบว่าทำคลิปเดิมๆคนดูจะดูหรือเปล่า แล้วก็แบบนั่งคุยกันเฮ้ย งั้นทำอย่างนี้ดีกว่าไหมอะไรอย่างงี้อย่างนี้ก็เลยลงมาเป็นที่ เอ็ม ซี Lucky Lab นั่นเองนะครับผมนะ Lucky ก็คือมาจาก Lucky Block Lab ก็คือเป็น Lab คือเราจะเอาแบบว่า Lucky Block ที่เราได้มาเนี่ยมาทดลองกับบอทที่เราเลือกมาใช้ในการต่อสู้นะครับผมนะอ่าประมาณนั้นนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดใครอยากดูอีกนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมนะอ่าหุ้ยตัวนี้ผมได้ไม้อะไรอะ Notch Weapon of Choice Knockback X เหรอ เนี่ย เนี่ยท่านผู้ชมผมสามารถเอาเนี้ยไปให้กับเจนนี่เพื่อที่จะต่อสู้กับลิซ่าได้นะครับผมนะ เป็นบอทนะครับผมนะ อ่า ประมาณนี้นะครับ อาจจะเข้าใจกันแล้วเนาะ ผมจะคัดสรรจากของที่ดีที่สุดนะครับผมนะ อ่า อันไหนกากสุดก็ไม่เอานะครับนะ อ่า อันนี้เป็น อ่า มันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ มันเป็นธนูครับ มันบั๊กครับผม โอเค อันนี้ Weak Lucky Sword นะครับ แรงไหมอ่ะ ลองกับบัวก็ได้ พี่วัว เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ นายเป็นหมูหรือไง <laughs> ต้องเป็นวัวสิไอ้บ้า <laughs> โอเคครับผม เฮ้ย อุ้ย ตกใจหมด โอ้โห ฝั่งนู้นเขาแบบรู้สึกว่าจะได้ของดีๆกันนะท่านผู้ชมครับ ก็เชียร์ใครระหว่างพี่ดรีมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สิ เชียร์ใครระหว่างเจนนี่กับลิซ่านะครับผมนะ อ่า เป็นหุ่นยนต์นะครับผมนะ ไม่ใช่ตัวจริงเด้อ นี่ครับ โอเค นี่ผมได้ธนูมาครับผม ผมอย่างน้อยผมต้องทำชุดเกราะให้เจนนี่ด้วยอ่ะ เอาจริง โอเค แล้วเออ ตอนต่อไปนะครับ อยากให้ อยากให้จากเจนนี่กับลิซ่าเป็นอะไร เป็นใครก็คอมเมนต์กันได้นะครับผม อ่า คอนเทนต์นี้นะครับผมหวังว่าจะออกมาดูดีนะ เออ ประมาณนั้นครับผม โอเค เอ้ย เอ้ย อะไรอ่ะฮะจะปะเฮ้ย เฮ้ย ได้ของอะไรเนี่ย lucky block pink มันไม่ใช่วันของผมเนี่ย lucky block pink เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ได้ชุดเกราะมาแล้วท่านผู้ชม เฮ้ย ผมตกมาได้ไงวะเนี่ย เรามาหวังกับ lucky block โปรแกรมดีกว่า เพราะ lucky block โปรแกรมตั้งแต่ผมเปิดมานะครับท่านผู้ชม ผมไม่เคยผิดหวังเลยกับ lucky block โปรแกรม ผมพูดเลย ผมกล้าพูดการันตีว่าจะได้ชุดเกราะกับดาบแน่นอนนะครับ นี่ไง เป็นไง ได้ lucky block frog เอ้ย ไม่ได้ ได้รองเท้า frog มา ผมไม่ใส่นะ ผมไม่ใส่ เอาจะเก็บไว้ให้เจนนี่นะครับผม อู้ Windows Helmet เยี่ยมเลยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหม ผมไม่เคยผิดหวังกับ lucky block นี้นะครับนะ อ่า จัมโบจัมเบครับ ดาบ เฮ้ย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 พันสามครับ ผมว่านะ หุ่นยนต์เจนนี่ต้องชนะแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชม <laughs> แน่นอน คือต้องชนะแน่นอน สถานเดียวเลยชนะสถานเดียวครับผม อันนี้ถ้ารองเท้าซ้ำผมจะใส่นะ มันเป็นไดฟ์เหรอ ไดฟ์อันไหนดีกว่า อ่า อันนี้มีอะไรบ้าง เหมือนกันเหรอ อ่า อันนี้ผมใส่อันนี้แล้วกัน เพราะว่าอันนี้มันมีอะไรเยอะกว่านะครับผมนะ อ่า โอเค คือใส่ไว้ก็คือไม่ใช่อะไรหรอกใส่ไว้ อุ้ยมีโฟโต้ด้วยอ่ะ ผมจะคัดสรรเอาแล้วกันเนาะ งั้นเออ งั้นผมเก็บไว้ก่อนดีกว่า เก็บไว้คัดสรรแต่ละอันแต่ละอันนะครับ โอเคเอ้ย ไอ้บ้านี่ มาไม่ซุ้มไม่เสียง โถ่เอ้ย ถ้าเกิดวันนี้ผมพูดแบบว่าไม่ค่อยสนุกไงขออภัยกันด้วยนะครับ หรือผมพูดติดขัดๆก็คือ ผมมีปัญหาหลายอย่างนะ ผมผมไม่อยากจะพูดออกมานะครับผมมัน เออ ผมไม่อยากพูดดีกว่า เราสนุกเข้าไว้ดีกว่าท่านผู้ชมนะ เออ โอเค เปิดกันต่อครับผมนะ อ้าว หลงทาง ฉันหลงทางอยู่กลางผู้คน สับสนวุ่นวายหายผมหลงทางจริงๆนะเนี่ย อ๋อ อยู่นี่ อยู่นี่กันวะโถ เฮ้ย อะไรอ่ะ เค้ก โอ้ my god บัวฉันเจอเค้ก โอเค อ๋ออย่างน้อยมันก็คุยกับเราครับท่านผู้ชม โอเคโอ้ยผมได้ของเดิมมาครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีชุดเกราะบ้างแล้วต้องมีชุดเกราะบ้างแล้วลี่อ่ะผมใส่นี้ไปแล้วกันเนาะเพราะผมหวังว่าจะมีชุดเกราะอะไรมาให้เราเซอร์ไพรส์นี่ไงโอ้โห โคตรดีท่านผู้ชมเราได้ word มาผม word chestplate นะครับ โคตรดีเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ อ๋อเป็นเตาเผาของอ่า โคมนะครับ โอเคจัมโบจัมเบครับท่านผู้ชมลุยกันต่อชิวๆไปเฮ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้ผมมองไม่เห็นอ่ะมันคืออะไรอ่ะอุ้ยมันน่าจะโหดน่าดูวิ่งวิ่งวิ่งเร็ว The Flash The Flash The Flash The The Flash The Flash โอ้โหโอ้โหฟิวปะระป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 ะระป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 ะระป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 ะโอ้โหท่านผู้ชมพอพอผมปวดหัวผมไปข้ามแดนไปนู่นนี่นั่นเลยเฮ้ยผมมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ให้เจนนี่ <laughs> เจนนี่เขาบอกเฮ้ยกูไม่อยู่กูหยุดไม่อยู่อะไรอย่างงี้ <laughs> เออหุ่นยนต์นะครับเขาเป็นหุ่นยนต์นะครับเขาไม่ใช่ตัวจริงนะครับนะอ่าไม่ต้องดราม่านะท่านผู้ชมอืม เป็นแค่ robot อ่าโอเคเปิดไปชิวๆครับผม ส่วนมากเราจะได้แต่รองเท้าอ่ะท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ครบเซตละนะครับนะเอ้ยผลปีศาจอะไรกันเนี่ยบ้าโถ อะไรเนี่ยโถเอ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ staff staff นี้ไม่น่าแรงนะผมนะ อ่า อุ้ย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 เดี๋ยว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  Ultra Fishing โอ้โห เดี๋ยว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 ถ้าผมตีนี่ว่าผมว่า บอทนี่จะมีปิวเลยนะเนี่ยตีไก่ไก่ปิวนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้ ไม่กอด ยังเหลือตัวนี้ โอ้ยขึ้นมาสูงขนาดนี้เลยเหรอ เกินไปเองก็เกินไป ไงพี่ลองลากตัวไหนดีอะ ไปลากตัวไหนดี เมื่อกี้วัวอยู่กันตึ้มเลยเออ เออ เออ ปิวไปซะเฮ้ยอันนี้ตีตีไกลนะครับผมนะถ้าเกิดเราอยากให้เจนนี่ตีไกลก็ตีไกลได้นะครับนะ อ่าเออผมลืมบอกว่าแค่นัดเดียวคือจบนะครับท่านผู้ชมเออเราจะต้องตัดสินใจดีๆว่าเราจะให้เจนนี่ใช้อะไรนะครับเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับท่านผู้ชมอ่า โอเคครับผมเหลืออีกสาม lucky block ครับผม หนึ่งสองสามหมดแล้วครับผมอุ้ยจบด้วยชุดเกราะโคมมานะครับผมนะน่าจะใช่อุ้ยผมรับรองชนะชัวร์ๆครับผมได้ชุดเกราะนี้มานะครับคือแบบผมไม่ผิดหวังเลยกับไอ้เนี่ยเออเฮ้ยผมมียาพิเศษนะครับผมจำไว้นะครับยาพิเศษเราสามารถให้เจนนี่ได้นะครับผมนะเออถึงเราถึงตามโจทย์จะมีแค่สี่ยาเรามีห้ายาได้นะครับท่านผู้ชมครับนะอ่าละโอเคดาบนี่ก็โหดพอสมควรนะครับผมนะผมจะคัดสรรเริ่มคัดสรรเลยดีกว่านะท่านผู้ชมน่าจะเปิดกันเสร็จแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจงั้นระหว่างรอผมคัดสรรแล้วกันนะ อ่าอันนี้คือดีสุดครับผมงั้นอันนี้ผมที่เหลือผมทิ้งไปไม่ทิ้งเดี๋ยวผมเก็บไว้อ่ะ แล้วส่วนชุดเกราะอันไหนจะดีสุดก็คงมีแค่นี้นะครับอ่ะ อ่าหมวกผมขออภัยหมวกส่วนชุดเกราะคงเป็นอันนี้นะครับผมนะอ่าส่วนกางเกงก็มันมีแค่อันเนี้ยนะครับ อืมอันไหนเยอะสุดอันไหนเยอะสุด อันนี้อ่าผมมันมันผมว่าโฟโต้ อ่าประมาณนี้ครับผมอ่ะประมาณนี้ครับผมที่ผมจะให้ ลีอ่าลิซ่าบ้าเลยเหรอเออ ผมจะให้เจนนี่นะครับผมนะอ่าโอเค
Two thousand years later.
ท่านผู้ชมครับเขายังเปิดลัคกี้บล็อกกันไม่เสร็จเลยครับ ก็เงี้ยเลยครับลัคกี้บล็อกมือใหม่อืม ผมก็กินนี่ไปชิวๆครับโอ้โหอิ่มเลย ก็คือผมเป็นเทพเจ้าลัคกี้บล็อกนะท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็น่าจะเข้าใจผมนะผมก็ได้ของดีๆอ่ะอืม เพราะฉะนั้นพวกเขาก็ต้องอีกนานนะครับนะท่านผู้ชมก็ไม่ซีเรียส รอได้ รอได้ไม่รีบไม่รีบเลยไม่รีบเลยจริงๆไม่รีบเลยคือแบบไม่รีบเลยอะอืมก็ไม่รีบเลยอะ ก็เปิดเสร็จก็บอกอะก็แค่นั้นแหละเออเนี่ยโมแต่วิ่งโต๊ะแตะโต๊ะแตะเอาอะไรเนี่ยอ่ะ เอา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  อ่าได้เล่นได้เล่นอ่ะอ่ะเอาเข้าไป อ่ะเอาเข้าไปนัดเดียวจอดนะนัดเดียวจอดนะ นัดเดียวจอดนะเอาเฮ้ย เออไอ้บ้าไม่ยุ่งอะไรกับเทพเจ้าลัคกี้บล็อกเอาอีกตัวไหมอ่ะ เอาอีกตัวไหมเอามาดิมาดิเอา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 เอามาดิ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 อ่าจะเอาจะเอาไงจะเอาไงจะเอาไงเออจะเอาไงเออจบนะจะเอาไงอืมไม่เลยมากหรอกครับ โอเคผมตอนนี้เราอยู่ในอ่าช่วงของการที่จะให้ประลองกันแล้วนะผมแต่ก่อนอื่นก่อนที่จะประลองเราต้องใส่อ่าอุปกรณ์
ใส่ของ
ให้บอทนั่นเองนะผมนะโอเคก็เริ่มเลยครับผมผมก็จะให้อ่าเจนนี่เป็นดาบนี้แล้วกันเนาะชุดเกราะเราก็คัดสรรมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ไปใส่เลยครับ
อ่าประมาณนี้ครับผมโอ้เจนนี่สวยขึ้นเลยนะครับท่านผู้ชม
อืม
อ่ะโอเคของ
นี่
drop ของเจนนี่ถ้าเกิดเจนนี่อุบัติเหตุขึ้นมาผมจะใส่
เออ ก็ได้อยู่นะ
ไม่ใส่ดีกว่านะครับผมนะอืมถ้าเกิดเขาแพ้ก็ไม่ต้องให้อะไรเขาไปนะครับนะ
เรียบร้อยครับผม
โอเคประมาณนี้ครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมขอเช็คของใหม่นะโอเคก็สามารถเอายาไว้ตรงสล็อตด้านล่างเลยนะครับผมนะโอเคผมตอนนี้ผมอ่าสามคนก็ได้ทำการใส่อุปกรณ์ไว้ในบอทเรียบร้อยแล้วนะผมเราจะทำการ วี เอส กันแล้วนะผมหรือประลองนั่นเองนะผมโอเคพร้อมแล้วใช่ไหมทุกคน
ใครชนะ
พร้อม
สามสองหนึ่งไปครับผม
เฮ้ย
ลุยเลยเอาเอาเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเจนนี่ไม่สู้เจนนี่เอาแล้วเจนนี่บวกแล้วครับผม
ตี เอาเลย
เอ้ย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 
ยังไง ยังไง
เอาเลย
ยังไง
เอาเลยเอาเลย
ยังไง
เอาลิซ่าไม่สู้อ่ะโอ้โหจบ
เจนนี่เจนนี่เจนนี่เอาเลย
ลิซ่าลิซ่าไม่สู้ก็วางยาสิครับ
ไอ้ลิซ่าดิลิซ่า
ลิซ่าไม่สู้ก็วางยาสิครับใช้ยาได้แค่ครั้งเดียวนะใช้ยาได้แค่ครั้งเดียวนะ
เอา
ใครใช้เกินโกงนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ลิซ่าเออเรียบร้อยเรียบร้อย
ลิซ่า
ยังไงยังไงเอายังไง
มันลิซ่าเฮ้ยใครตาย
เอาเฮ้ย
เฮ้ย
ไม่มีใครตายนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครยังไงยังไง
ใครจะตายใครจะตาย
อ่ะ โอเคทุกคนเลิกใช้ยาได้เลย โอเค
โอเคเลิกใช้ยาแล้ว
โอเค
เคลียร์ของให้หมดเฮ้ย
เรียบร้อย
มาวะเฮ้ยอยู่ๆมีของนี่ได้ไงอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยของมันมาไงวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยมาจากไหนวะเนี่ย
เอาวะ เอาวะเอาวะยังไงยังไงตอนนี้ยังไม่เห็นเลือดลิซ่าเลยอะเจนนี่ยังไม่ยังไม่มีการโดนอะไรเกิดขึ้นเลยอะ
เออ
ยังไม่ใครตาย
เอาละครับ
ข้างนึง
ทุกคนเกมหมดสามเลย
โอเค
โอเคครับผมตอนนี้เดือดมากครับท่านผู้ชมโอ้โห
ไอ โอ้โห
เอาเลยครับเอาเลยครับยังไงครับ
โอ้โห โหดเกิน
โอ้โห โอ้ยโอ้จนมุมครับจนมุมครับผมโอ้โห
โอ้ยเอาอ่ะ
จนมุมแต่เลือดก็ไม่ลดนะครับ
อื้อหือเจน
เออต่าง
<chuckles>
นี่โดนครับโอ้โหมาจากไหนครับโอ้โห
คนต่างต่างคนต่างเลื่อนไม่ลดอ่ะ โอ้โหจนมุมว่ะ จนมุมว่ะเราจะจับเวลานะครับผมนะถ้าเกิดครบครบนาทีแล้วก็คือเสมอกันนะครับผมนะ
โอ้ย ใช่
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว ไง
ตอนนี้ยังไม่มีเรื่องใครลดนะครับโอ้โห
ใช่
เฮ้ย
เรียบร้อยครับ
ได้ยินเสียงเกาะแตกอะ
เกาะใครแตก
ก่อใครแตก
เกาะใครแตก
เดี๋ยวก่อใครแตก
เฮ้ย
ไม่ใช่เกาะเราไม่ใช่เกาะเรา
ไม่ได้เกาะเรา
ก่อเจนนี่ก็ไม่แตกนะ
เกาะลิซ่าก็ไม่
ไม่เกาะใครแตก
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยทางให้เขาออกมาก่อน
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยครับเรียบร้อยเป็นไง
ยังไงยังไง
ต่อ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย ยังไงนี่
ใครชนะใครชนะ
ยังไงนี่ ยังไงนี่
เจนนี่นี่เข้าไม่ได้เลย
ยังไงนี่เหลืออีกสามสิบวิครับผมท่านผู้ชมเอาแล้ว
เรียบร้อย ใครชนะเลือดแทบหมดรถกันทั้งคู่เลย
ใครจะชนะนะครับผม กดไลค์เลยนะครับท่านผู้ชม ยังไงครับ
ใช่
เอาบวกกันอย่างมันนะครับผมยังไงครับ
อ้าว
บวกกันมันมาก
ยังไงครับ โอ้โห
เกาะโหดเกินนะครับ
ลัคกี้บ็อกคือบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ ลัคกี้บ็อกโปรแกรมนะครับ โอ้โห
ยังโหดเลยครับบอกไว้ก่อน
เอาวะ มาวะ มาวะเอาดิ
ใครชนะครับใครชนะ
โอ้โห ห้า สี่
สี
สี่
่
สาม
สาม
สอง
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 หนึ่ง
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 หมดเวลาครับผม
เรียบร้อยครับ
อ่า
ไม่มีใครชนะครับผมหมดเวลาการ
เสมอจ้า
ใช่
อ่าประลองครับผมไม่มีใคร
นี่
ชนะนะครับผมนะอ่าโอเคครับผมก็บทสรุปของวันนี้คือเสมอนะครับ อี พี หนึ่งนะครับผมนะ
เสมออีกแล้วเสมออีกแล้ว
อีพีสอง อยากให้เป็นใครคอมเมนต์กันมานะครับผมนะโอเคก็ใครอาจจะเลยใครหลายๆคนอาจจะรู้คอนเทนต์นี้แล้วนะผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมนะโอเค
ใช
สำหรับ่ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ครับผมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับพวกเราสามคนกันด้วยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะท่านผู้ชมอ่าโอเคก็วันนี้ผมอาจจะพูดอ่าไม่ค่อยอ่าเขาเรียกว่าอะไรไม่ค่อย smooth เท่าไหร่ก็ต้องขออภัยนะพอดีนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผม yeah.
บ๊ายบายจ้า
ไปจ้า